สหกรณ์ออมทรัพย์สาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานี จำกัด วิธีชำระและฝากเงินผ่านระบบ bill payment เปิดแอปกรุงไทย เลือกจ่ายบิล จากนั้นค้นหารหัสสหกรณ์ 7373 เลือกสหกรณ์ออมทรัพย์สาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานี กรอกเลขที่สมาชิก 5 หลัก ตามด้วยรหัสประเภทธุรกรรม 101 คือเงินฝากออมทรัพย์ทั่วไปเล่มสีม่วง 102 คือเงินฝากออมทรัพย์พิเศษเล่มสีเขียว 201 คือชำระหนี้สามัญ 202 คือชำระหนี้ฉุกเฉิน 203 คือชำระหนี้กลุ่มวิชาชีพ ในตัวอย่างเลือกฝากออมทรัพย์พิเศษเล่มสีเขียว หลังจากนั้นใส่จำนวนเงิน แล้วกดถัดไป กดยืนยัน เป็นอันเสร็จสิ้นค่ะ ขอบคุณค่ะ